อันนี้เมนูอะไรลูกอะไรแล้ว ฝีมือเชฟไปนะ
เชฟพลอย
ไหนลองดู โอ้เป่าเลย
ร้อน อร่อย ต้องอร่อย
หมดลาเลย
ปวดมาก
หม่ำเท่งโหน่ง สวยได้ทุกเวลาไม่ว่ากลางคืนหรือกลางวันทำชายที่ละลายทำชายหันมองไปตามกันผิดหวังมากี่ครั้งให้เธอบทนี้ระวังมันจะยินดีมากครับถ้าพี่มีหนูเป็นรางวัล จะสวยแซ่บอย่างกับปูไปรยาโสประดุจดาวแม้จะอยู่ไกลตาแค่เพียงมีคนในใจไม่อาจนำกายมากล่อมผมทำได้เพียงแค่มองนึกแค่น้องคนเสกรอน ไม่มีพระเวทเป็นพระคเนศมาเสกทองไม่ใช่พระเอกเป็นแค่พระดองไม่คิดเงินกองลบมีแต่กลองรักกล่อมคุณนอนพักลงบนตักโปรดตระหนักว่าจ้างว่าผมจะรักไม่สิ้นลมพ้นกายยามีแค่บางคำคุณอาจได้ยินกับทุกวันผมอาจบอกคุณเป็นประจำแต่ใครมันหลอกไม่มีใครบอกเป็นประกันไม่มีคำปลอบเป็นรางวัล ไม่ได้ตั้งใจให้คุณระแวงแค่สังคมคือการแสดงถ้าเสียคุณและใครจะแทง
อร่อยมาก
น้ำพริก
พริกปลาร้าพริกสด ผัก
ปลาร้า น้ำพริกปลาร้าแม่มาลาปะเนี่ย
ค่ะ อันนี้ของโปรดเลยนะพริกเนี้ย
คลุกข้าว ปวดท้อง
มายา มานี่เร็ว นี่ อะไรนะ มาเต้นดิ มาเต้นให้ดูดิ เนี่ย
จะสวยได้ทุกเวลาไม่ว่ากลางคืนหรือกลางวันทำชายพี่ละลายทำชายหันมองไปตามกัน
ลงมาค่ะ
ลงมาเร็ว
ผิดหวังมากี่ครั้งให้เธอบทนี้ระวังมันจะยินดีมากครับถ้า
โอ้ย
ป้าจ๋าแกล้งอีกแล้วเหรอ
พี่มีหนูเป็นรางวัลจะสวยแซ่บอย่างกับปูไปรยาสวยประดุจดาวแม้จะอยู่ไกลตาแค่เพียงมีคนในใจไม่อาจนำกายมากรอกผมทำได้เพียงแค่มองนึกแค่น้องคนเสพรอน
อะไรเนี่ย
ไม่มีพระเวทเป็นพระคเนศมาเสกทองไม่ใช่พระเอกเป็นแค่พระดองไม่คิดเงินกลองลบมีแต่กลองรักกล่อมให้นอนพักลงบนตักโปรดตระหนักว่าจ้างว่าผมจะรักไม่สิ้นลมพ้นกายยามีแค่บางคำคุณอาจได้ยินกับทุกวันผมอาจบอกคุณเป็นประจำ
มองอ่ะ นั่นนะเต้นเลย อะไรนะ พี่สาวมันได้มันได้มันได้ หลายเธอมันเกินไปแล้วนะ เป็นลูกอีกคนเลยไหม จ้า พ่อ พ่ออ่ะค่ะกดค่ะ
ขึ้นด้วย
พ่อจ๋าเนี่ยแกล้งทำไมเนี่ยทุกวันเลยนะสองรอบแล้วนะ สองรอบแล้วนะ
ขออุ้มเลยนะ ฮาลา ฮาลาขา ฮาลา ฮาดา หนูขอไม่อยากอุ้มนักเรียนนะ ไม่เราไม่เลย
ไปอุ้มเลยลูกไปงั้นนะอุ้มขึ้นมานอนบนเตียงค่ะ
ค่ะ
อุ้มฮาดาไปนอนบนเตียงค่ะพ่อจ๋า
ฮาดาไม่ยอมอ่ะ
ก็หนูก็อุ้มสิคะ
ให้มีอุ้มไม่ได้ มีอุ้มไม่ได้
มาลูกไปเอา มาเขาให้แล้วค่ะ ไป
ค่ะ
มาหนูก็ไปอุ้มฮาเลยฮาให้อุ้มแล้ว
ค่ะ
แต่ฮาให้อุ้มแล้วหนูมาอุ้มอาฮาแล้ว ฮาเขาบอกโอเค
ค่ะ ฮาดาโอเคเหรอ
ลุกขึ้นดีๆ ขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ พักผ่อนเยอะๆ ไหว้กัน
เจริญเจริญลูก
แม่ไหว้ด้วย เพิ่งตื่นแล้วเนี่ย ไปทำบุญกัน ไปทำบุญกัน
แต่แม่ชวนลูกไปไหนคะ ไม่ใช่หรอ
ใช่ค่ะ
จะแม่ชวนมาชวน ค่ะอย่าแม่อาบน้ำเยอะๆนะ
ค่ะ
นี่ค่ะเดี๋ยวแล้วค่ะแม่
ฮัลโหลลูกคะ
แม่วางน้ำอยู่ค่ะ
ทำอะไรอยู่คะ
แม่วางเดินอยู่
แม่หนูอยากไปเที่ยว
แม่ค่ะแม่เอาวางตัวของให้ลูกไง
แม่ไปไหนนะหนูขอไปเที่ยวได้ไหมคะ
ได้ค่ะแม่เจ้าของอันนี้ให้
แม่ไปขายขนมจีนเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะแม่ไปซื้อของ
อ๋อ
แม่ซื้อของอันนี้มาซื้อมาเปล่าให้ลูก
ขอบคุณแม่นะคะ
แต่จะ ลูกค่ะแม่จับแม่จะเก็บบัตรนะเดี๋ยวแม่จะ ซื้อให้ลูกบัตรหลับตาด้วยค่ะ
เอาที่ปิดตาด้วยนะคะ
ค่ะแต่แม่กลับมาหรอก
แข็งแรงอยู่กับหนูไปนานๆแล้วก็งานเข้าเยอะๆนะคะ
เออ
พี่หนูบอกพี่เท่งขอถ่ายรูปหน่อยพี่เท่ง
เออเขาบอกพี่เท่งขอถ่ายรูปหน่อยได้เลยครับได้ครับแฟนคลับแฟนคลับ
โทษพี่รบกันเรื่องรบกวนเวลาส่วนตัวโทษพี่
เอาใหม่พูดใหม่ดีกว่ามันรีบมันรวมไง ฮะ อันนี้มาเที่ยวเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่ใช่ค่ะ
เหรอ โอเคโอเคชอบพี่เท่งไหม
ชอบมากค่ะพี่
เหรอ
นานๆทีเจอเขาหาตัวยากมาก
งั้นเหรอครับ
งานเยอะงานเยอะ
หม่อมเท่งโหน่ง Channel.